จ้าพี่น้อง <coughs> ยายบัวสิมากินข้าวโพด ต้มแล้วจ้า ต้มสุกแล้ว หอมไหมจ้าแม่ เฮาต้มอบเปลือกมันเนาะจ้า ยายบัวสิบ่ใส่น้ำหลายเด้ ยายบัวสิเอาตั้งเนาะจ้า ตั้งแบบนี้ ตั้งเรียงๆๆ กัน เป็นหม้อในหม้อหุงข้าวน่ะเนาะจ้า หม้อหุงข้าว มันใช้บ่ได้แล้ว เอาหม้อมาเป็นต้มแหมจ้า ยายบัวก็สิตั้งเรียงๆ แต่บ่ได้ปอกเปลือกเด้ ตั้งเรียงๆ เต็มหม้อแล้วบัดนี้ ยายบัวก็สิถุงยางเนาะจ้า ถุงยางรุ่นใหญ่จักหน่อย เพราะมันหลมปากหม้อแหม เอามาคลุมเนาะจ้า คลุมแล้วฮัดดีๆ บ่ให้เขาอายออกจั่งซี้แหมจ้า บัดนี้มันสิหอมแหมจ้า มันสิหอม ว่าเราต้มอบเปลือก ตรงนี้น้ำสิบ่ถืกเด้จ้า อีน้องเหมียวเฮ็ดอีหยัง ตรงนี้น้ำสิบ่ถืก น้ำสิอยู่แค่นี้เนาะจ้า มันก็สิอายขึ้น ก็เป็นอบไปเลยแหมจ้า หอม หอมๆ จ้าพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แบบว่าบ่ใส่น้ำท่วมเด้ เฮาเอาตั้งๆ แล้วเฮาก็เอาถุงยางคลุมเนาะจ้า บ่ให้มันฟิว เพิ่นก็สิอายขึ้นอยู่หั่น อายขึ้นทูขึ้นถืกถุงยางจั่งซี้ละอาย ความร้อนสิลงมาใส่ถุงยาง ใส่ข้าวโพดเนาะจ้า มันก็สิหอม ตรงนี้จะบ่เปียกน้ำ แต่หั้นสุกจ้า สุก แซ่บไหมจ้า หอม มันหาหยังคุบแมงมุมบ่ลูก แมงมุมหลาย หอม แซ่บ ยายบัวสิบ่ได้ต้มใส่หยังเด้อ ต้มธรรมดา แบบว่ามันหนาวแหมพี่น้อง แบบว่าบ่ได้ใส่เกลือ บ่ได้ใส่อิหยัง แต่มันก็หอม หอมหวาน มันธรรมชาติเนาะ มันสดพร้อม เพิ่นมาใหม่ๆ ยายบัวเป็นคนมักกิน ลูกบ่กินนำเด้ มันแต่ไก่ <laughs> มื้อวานนี้เพิ่นก็แถมถุงหนึ่งเนาะ ข้าวโพดเหลือง มันก็เป็นของน้องไก่ แล้วก็ถุงต้มแล้วถุงหนึ่ง แซ่บไหมจ้า มันหอม มันหอม มันจะบ่เปียกบ่เมียกเนาะ มันจะนี่ไปเลย หอม ข้าวอบ ยายบัวเอาต้มเทิงเปลือก อบเปลือก เอาถุงยางครอบ ครอบปากหม้อ <laughs> เอา แซ่บ ว่าสิยกมาให้เบิ่ง ยกบ่ได้ มันร้อนอยู่จ้ะ ยายบัวก็ออกมาทักทายเพื่อนๆ มาขอบคุณเพื่อนๆ เด้อจ้า ส่งพลังใจ ส่งพลังบวกให้เพื่อนๆ ทุกคน ให้มีความสุข ความเฮง ความปังเนาะจ้า เอ้า มันคุบได้อีหลีวะ <laughs> แมวแหม เก่งว่ะ บ่แมงมุม มื้อนี้ว่าบ่กินข้าวแลงว่าซั่น แต่หั้นกินอันนี้ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆ เด้อจ้า ขอบคุณตัวเองที่สู้มาถึงจนถึงทุกมื้อนี้เนาะจ้า ถามว่ามาไกลบ่ ไกล <laughs> มาไกลคักจ้าพี่น้อง ก็เปรียบเทียบกับที่ผ่านมาเนาะ มันก็โอเคกว่าอยู่จ้า ยายบัวก็เฮ็ดแบบบ่ได้เครียดบ่หยังเนาะจ้า ทำแบบสบายเนาะ <coughs> มันสิบ่กดดันตัวเอง กินน้ำจ้าพี่น้อง โอ้ย ว่ากินน้ำแล้ว น้ำอุ่น ยายบัวกินน้ำอุ่น หอมจ้า มันหอม หอม หอม หอมหอม มันหวานเนาะ มันสด นั่งพิจารณาถึง มาไกล มาไกลเกิน <laughs> เกินคาด ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนกันอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่ตลอด ยายบัวก็เช่นกันเด้อ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ แล้วก็ส่งกำลังใจ ส่งพลังบวกให้เนาะจ้า จ้า คลิปนี้ยายบัวก็ว่าส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆ เด้อจ้า ที่รับชมคลิปยายบัวจนจบ ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้ว่าส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขและก็โชคดี นอนหลับฝันดีเด้อจ้า